จากที่เราทำกัน pattern เมื่อกี้เนาะเราจะกลับมากันทำต่อนะครับ pattern สองกับ pattern สามเนี่ย pattern สามมันก็มาแล้วแหละนะฮะเรามาต่อมาเราไปทำ pattern สี่กันดีกว่านะครับ pattern สามคือมันก็จบแค่ตรงนี้เนาะ pattern สามก็จะส่งคืนค่าอ่า enemy pool ไปแล้ว pattern สี่ก็น่าจะคล้ายๆครับ มันจะวิ่งเป็นแบบ zigzag ครับ pattern สี่คือ zigzag ผมก็จะเอา comment ออกอืม pattern สี่นะ ผมขออนุญาต copy pattern สามอืมตั้งชื่อเป็น pattern สี่ครับ แล้วเคลียร์ออกให้หมดก่อน zigzag ที่ว่ามันก็ต้องตั้งตัวแปรนะโค้ด zigzag แบบไหนวะ amplitude แล้วกันความสูง amplitude สะกดไงวะ amplitude เออสะกดอย่างนี้ละนะฮะ สอง f เสร็จปุ๊บ มันจะมี float อีกตัวไหมอ่ะ Ctrl C Ctrl V amplitude เสร็จมันก็ต้องมี frequency ครับความถี่ครับ frequency ความถี่อยู่ที่ประมาณ ห้า แล้วกัน direction เท่ากับ vector three dot left ให้มันวิ่งไปทางจากขวาไปซ้าย เพราะมันต้องวิ่งไปทางนู้นเนาะ y เอาละ trans อ๋อไม่ transform transform dot position dot x มากกว่าลบ screen มากกว่าลบ screen bound dot x อืม float zigzag offset math f เอาค่า sin มาคำนวณ time dot time คูณ zigzag อ่า frequency อืม frequency คูณ zigzag amplitude transform dot position บวกเท่ากับวงเล็บไว้ก่อนเลย ไม่รู้นึกอะไร vector three dot left คูณ speed คูณ time dot delta time บวกด้วย vector three dot up คูณ zigzag offset มาจากค่าที่เราเอาค่าค่า sin ของตัว time dot time นะครับ คูณกับ frequency คือความถี่เนาะแล้วก็ไปคูณกับ amplitude นะครับ offset จะได้มาคูณกับ time dot delta time อื นะครับ ก็จะได้ค่านี้ pattern สี่ เช็คว่าหลุดขอบจอไหม เอาคำสั่งเดียวกันเลย if นี่เลย copy ไปเลย อยู่ใน y นะครับ y หลุดไหม หลุดแล้วก็เอาค่า enemy pool ไปคืนมันซะ ตรงนี้ จบ pattern สี่นะครับ ซิกแซกแล้ว ไปดู pattern ห้าต่อครับ pattern ห้ามันหมุนยังไงวะ ตั้งเองลืมเอง อ๋อ ชิดบนชิดล่าง pattern ห้า เอา pattern สี่ copy มาแล้วกันนะครับ ชิดบนชิดล่าง อ่า ประมาณนี้ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ pattern ห้า คือการคำนวณค่าการบินเลียบขอบหน้าจอกัน ทีนี้เราจะเริ่มจากขอบไหนครับ จากบิน บินจากล่างขึ้นบนเนาะ ก็ if direction อืม เท่ากับ vector three dot up เอ้ transform dot position เท่ากับ new vector three วงเล็บเปิดปิดรอไว้ก่อน อันแรกคือ x ก็คือ transform position dot x transform position dot y อ่า y เนี่ยอาจจะต้องบวก หนึ่งจุดห้า f แล้วกัน transform position อุ๊ยโทษ dot z มันจะเป็น offset เล็กน้อยจากล่างนะครับ บินระยะบวก หนึ่งจุดห้า จากล่างนะดังนั้น อืม หากบินจากบนลงล่างรอบนี้บินลงล่าง ขอ copy เลยแล้วกัน มันก็ต้อง offset ลดลงมา หนึ่งจุดห้า ถูกต้องประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราจะมาคำนวณ y y ที่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ transform dot position dot x มากกว่าลบ screen bound dot x ให้ position ไม่ต้อง translate เอาค่า vector three dot left คูณ speed คูณ time dot delta time อืมดังนั้นมันต้อง translate สองตัว Ctrl C Ctrl V translate vector three ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น direction ทิศทางที่มันจะขึ้นหรือลง เรามีแล้ว คูณ speed คูณ time delta time ด้วยเช่นเดียวกัน อืม นะครับ สองตัวนี้ต้องเหมือนกัน เพราะ direction เราเอามาด้วยไง ดังนั้นเราเช็คว่าหลุดขอบจอด้านซ้ายไหม copy วางจึ๊บ คืน pool ไหม ก็ต้องคืนเลยเนาะเหมือนกัน อืม on enable is about มาครบหมดแล้วนะครับ on enable ก็มาแล้ว ครบหมดแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ไป test เนาะ pattern เรามีหมดแล้วนะครับ กลับไปที่โค้ดครับ มาที่ตัวนี้ครับ เราต้องทำการแบบเรามี enemy pool แล้วมี enemy ในการพุ่งเนาะเราต้องเพิ่มสคริปต์อีกสคริปต์หนึ่งครับ ชื่อว่า enemy spawner เอาไว้บังคับให้มัน spawn ออกไป enemy spawner นะครับเอาไปไว้ที่ game controller นะครับ เพื่อที่จะได้ให้เจ้า enemy เนี่ยมันเป็นการ spawn ค่าต่างๆออกไปนะครับ enemy spawner คำสั่งไม่ได้มีอะไรมากครับ เราอาจจะต้องใช้แค่หนึ่งเลยนะฮะมัน public float เลย มีอะไรบ้างวะ มี spawn อ่า interval ระยะที่มันจะปล่อยก็คือทุกๆสองวินาทีนะครับ public float เหมือนกัน spawn y range ก็คืออ่า y range นี้นะครับ อัตราที่มันจะตัวแกน y อ่ะนะครับ แกน y ช่วง y ของศัตรูที่มันเกิดขึ้นได้จะเป็นศูนย์ไปห้าหรือศูนย์ลบห้าครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ สุดท้ายผมขออนุญาตสร้างตัว private เป็น vector ทู ตัวนี้เป็น screen bound เหมือนเดิม screen bound ดังนั้นคำนวณตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ เราไปหาตัว bullet แล้วไปเอาตัวนี้ copy นี่มา camera มาที่ตัว enemy spawner เนาะลากมาปล่อยตัวนี้ camera เมื่อหลุดจากขอบจอหายไปนะครับ แต่เราต้องเรียกใช้ฟังก์ชัน spawn เป็นช่วงเวลาครับ ดังนั้นเราใช้คำสั่ง invoke invoke repeating อืม ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพิ่งได้ใช้นี่แหละนะ name of เอาอะไรมาดีวะ name of spawn spawn อ่า enemy หาคำว่า spawn enemy ดังนั้นเราต้อง spawn enemy อ่าต้องหาคำว่า spawn enemy แหละอืมชึบ spawn interval กับ spawn interval กับ interval อ่าสองตัว เจ้า spawn spawn enemy จะต้องมีฟังก์ชันขึ้นมาครับอาจจะต้อง quick fix get method ใหม่ขึ้นมาชื่อ spawn enemy ครับ private private อาจจะไม่ใช่ private object แล้วอาจจะเป็น private อาจจะเป็น void แทนแล้วกัน ให้มันไปเรียกฟังก์ชัน spawn enemy ครับ อืม อุ้ย โทษ เผลอลบ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เราคงไม่ต้องใช้อัปเดต spawn enemy ทำอะไรบ้างดึง enemy จาก pool ครับ ก็ game object ไปดึง enemy ครับ ตัวแปร enemy ดึงมาจากไหนครับ ดึงมาจาก enemy pool ครับ dot instance dot get enemy เอ๊มีพอดีนะครับ เพราะเราเรียกมาแล้วไงกด control มันจะเชื่อมกันนะเนี่ย control เชื่อมมาเลยนะครับ ดึงไปดึง enemy จาก pool ครับ เสร็จปุ๊บ เราจะมาทำการตั้งค่าตำแหน่งของศัตรูครับ start x เป็น screen bound x บวก สอง f เกิดจากนอกจอด้านขวาจะไม่มีผล หลุดจอด้านซ้ายมีผล ดังนั้นนอกจอด้านขวาไม่มีผลอะไรนะครับ float start y แล้วกัน screen bound อืม ไม่ใช่ random dot range เอาค่าอะไรเป็น random ดีวะอ่าลบ spawn y range กับ spawn y range อืมเอาค่านี้แล้วกันห้าลบห้ากับห้าอยู่ระหว่างค่าลบห้ากับห้านะครับ random นะครับ random มาแล้วเอา system ออกไป เอามีปัญหาเรื่อง random ดังนั้น enemy dot transform dot position เท่ากับ new vector three start x start y ศูนย์เพราะว่าแกน z ไม่ได้ถูกใช้นะครับ เราจะมาเรียก pattern ครับอันนี้ก็เป็นการเรียก pattern นะ การบิน ห้า แบบ มีอะไรบ้างเรามาดูกัน int pattern pattern ห้า แบบ int ก็คือ pattern ของมัน pattern type นะครับ เท่ากับ random dot range หนึ่งถึงหก ดังนั้น enemy dot get component เอา component ตัวมันเองคือ enemy ไม่ดิ component ของ pattern อ่า ก็คือคลาสตัวนี้ pattern enemy movement เนี่ยนะครับ dot start pattern อืม มีฟังก์ชันนี้พอดี pattern type โชะเรียบร้อยครับ แคปหน้าจอดูไว้ด้วยนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่คือไฟล์ enemy spawner นะครับ pause แล้วลองแคปแล้วลองดู pattern เหมือนเดียวกันนะครับ อ่า ดู pause ไว้ pause ไว้ pattern หนึ่ง pause ไว้นะครับ pattern สองก็ประมาณนี้เนาะ pattern สอง pause ไปด้วยนะเนี่ย pause ไว้หนึ่ง pause ไว้สอง pattern สาม pattern สี่ และ pattern ห้าครับทำการ pause ไปด้วยนะครับ เมื่อ pause เสร็จอย่าลืม is about ไป test ระบบตัว enemy กัน ทีนี้ประเด็นคือ enemy spawner ทุกอย่างครบแล้ว เราต้องมานั่งเช็คก่อน ไม่รู้ว่ามีอะไรผิดพลาดไหมนะครับอ่ะเรากด play กันเลยแล้วดูที่ว่า enemy มันบินมาได้หรือเปล่า ถ้ามันบินมาได้นั่นคือ โอเค จบละ ไม่โผล่มาเลยเว้ยทำไมไม่โผล่มาเลยวะอ่ะมาแล้วนี่ไงตัวแรก บินธรรมดา หยุดแล้วก็ขึ้นข้างบนอ่าทำไมมันออกมาช้าจังวะ เอาใหม่นะ มันมาแบบแรกแบบเดียวเลยนะครับ แบบอื่นมีไหม เออ มาละ แบบใหม่ข้างบนด้วย โอ้โห อันนี้แบบไหนวะเนี่ย หยุดตรงกลาง ไม่หยุดเว้ย ไม่หยุดเว้ย เฮ้ย อะไรวะ งง ไม่หายด้วย อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเช็ค อันนี้บินวงกลม อุ้ย มาด้วยอุ้ย ตกใจนะโอเค ซิกแซก นี่ ซิกแซก มาละโอ้ย บินครบมาละทั้งนั้นมาครบแล้วนะครับ การบินมีทั้งหมดห้าแบบมาเกือบหมดแล้วนะครับนานๆถึงจะโผล่มาเนาะ อันนี้ก็แบบเจอแล้วก็พุ่งขึ้นข้างบนข้างล่าง โอเค วางตรงกลางแล้วก็หาย เอ๊ะมันเกิดจากอะไรตรงนี้ เดี๋ยวหาก่อนนะ movement มันหาอะไรไม่เจอ มันหา player ไม่เจอ โอเค นั่นแหละ ประมาณนี้คือมันหา player ไม่เจอ มันก็เลยบินไปแล้วก็ยังไม่เจอครับยังไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราใส่คลาสเข้าไปใหม่ได้ ตอนนี้ pattern ของ enemy มาครบทุกตัวแล้วครับ ก็ในบทเรียนต่อไปครับผม น่าจะเป็น week หน้าเลยแหละนะฮะ ก็เดี๋ยวจะคงจะหาวิธีการยิงแล้วก็ได้คะแนนขึ้นมาครับผม